มีบางวันที่เราตื่นขึ้นมา และรู้สึกเหมือนหัวใจหนักจนขยับไม่ออก ทั้งที่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไร แต่เหมือนอะไรบางอย่างกำลังบอกว่า วันนี้ก็ยังไม่ใช่วันของฉันอีกแล้ว และในจังหวะที่หัวใจอ่อนล้าแบบนั้น เสียงคำถามเล็กๆก็ดังขึ้นในตัวเอง ฉันยังเป็นคนที่ดีพอไหม คุณค่าของฉันคืออะไร ฉันกำลังทำทุกอย่างถูกต้องหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ฟังดูเหมือนธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมันคือเสียงของหัวใจ ที่กำลังตามหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ และถ้าคุณกำลังมีคำถามแบบนี้อยู่ ขอให้รู้ไว้เลยว่า คลิปนี้ตั้งใจจะพูดกับคุณโดยเฉพาะ ฉันอยากเริ่มด้วยความจริงหนึ่งข้อ ความจริงที่อาจสวนทางกับสิ่งที่คุณเชื่อมานาน คุณมีคุณค่า แม้ว่าวันนี้ยังไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยก็ตาม ประโยคนี้ของ Maya Angelou มีพลังมากเพียงพอที่จะปลอบใจคนทั้งโลก แต่เรามักลืมนำมันมาปลอบใจตัวเอง เราถูกสอนให้ผูกคุณค่ากับผลงาน ถูกสอนให้ผูกความสำเร็จกับความเร็ว ถูกสอนให้ผูกความดีพอกับคำชมจากคนอื่น จนลืมไปว่า หัวใจของเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต้องพิสูจน์ตัวเองทุกวันขนาดนั้น ถ้าคุณเคยรู้สึกเหมือนเดินช้า รู้สึกตามไม่ทันคนอื่น รู้สึกว่าต้องเก่งกว่านี้ถึงจะมีคุณค่า ฉันอยากให้คุณหยุดก่อนสักครู่ แล้วฟังเสียงอ่อนๆในตัวเอง เสียงที่คุณอาจไม่ได้ให้ความสำคัญมานาน เสียงที่กำลังบอกว่า ฉันเหนื่อย ฉันพยายามแล้ว ฉันอยากให้ตัวเองได้พักบ้าง คุณไม่จำเป็นต้องรอให้สำเร็จก่อน ถึงจะยอมรับว่าคุณมีคุณค่า ลองคิดถึงต้นไม้ที่คุณเคยปลูก วันแรกที่รดน้ำมันไม่โต วันที่สองก็ยังไม่โต สัปดาห์หนึ่งผ่านไป คุณยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง จนคุณเกือบลืมไปว่าใต้ดิน มันกำลังสร้างรากอย่างเงียบๆ รากที่จำเป็นต่อชีวิตของมันที่สุด หัวใจของคุณก็เหมือนกัน มันกำลังสร้างบางอย่างที่ลึกกว่าที่คุณเห็น กำลังสร้างความอดทน ความแข็งแรง และความกล้า ที่จะเติบโตต่อไป แม้วันนี้คุณยังไม่เห็นอะไรเลย ไม่ได้แปลว่าคุณไม่คืบหน้า ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีคุณค่า มันแปลเพียงว่า ช่วงนี้เป็นช่วงสร้างราก ไม่ใช่ช่วงออกดอก มีคนจำนวนมาก ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า เพียงเพราะยังไม่ถึงจุดหมาย แต่คุณรู้ไหมว่า ระหว่างทางก็มีคุณค่ามากพออยู่แล้ว คุณมีคุณค่า เพราะคุณยังอยากพยายาม คุณมีคุณค่า เพราะคุณยังมีหัวใจที่เชื่อในความหวัง คุณมีคุณค่า เพราะคุณยังอยากลุกขึ้นมาในทุกเช้า แม้เมื่อคืนคุณจะร้องไห้จนเหนื่อยก็ตาม สำหรับคนที่กำลังเจ็บลึกๆ กำลังรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง ฉันอยากบอกว่า คุณไม่ได้เดินผิดทาง คุณแค่ยังเดินไม่ครบทาง เหมือนพระอาทิตย์ที่อยู่หลังเมฆ บางวันดูเหมือนมันหายไป แต่จริงๆมันยังอยู่ที่เดิม แค่รอเวลาโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง คุณก็เหมือนพระอาทิตย์ดวงนั้น คุณไม่ได้หายไป คุณแค่กำลังรวบรวมพลัง เพื่อส่องแสงอีกครั้ง ในแบบที่งดงามกว่าเดิม และฉันอยากให้คุณลองมองลึกเข้าไปในตัวเอง มุมที่คุณไม่เคยได้มอง มุมที่เต็มไปด้วย เรื่องราวที่คุณผ่านมันมาได้ มุมที่เต็มไปด้วยความเข้ม แข็งที่คุณไม่เคยชื่นชมมันพอ มีหลายช่วงในชีวิตที่คุณแทบยืนไม่ไหว แต่คุณก็ยืน มีหลายครั้งที่คุณอยากยอมแพ้ แต่คุณก็เลือกเดินต่อ มีหลายวันที่คุณเหนื่อยจนไม่อยากลุกจากเตียง แต่พรุ่งนี้คุณก็ลุกขึ้นมาอีกครั้ง นี่แหละ คือคุณค่าที่แท้จริง คุณค่าแบบที่ไม่มีผลลัพธ์แบบไหนมาวัดได้ คุณค่าแบบที่คุณลืมมองเห็นไปนานมากแล้ว และในตอนนี้ก่อนที่เราจะไปต่อในตอนที่สอง ฉันอยากให้คุณหายใจเข้าเบาๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า แม้วันนี้ยังไม่เห็นอะไรเลย ฉันยังมีค่าในแบบที่ฉันเป็น และฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ ให้ใครเห็นทันที ก่อนที่คุณจะโทษตัวเอง ฉันอยากชวนคุณมาฟังเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นจริง เรื่องที่หลายคนเคยผ่าน แต่ไม่ค่อยมีใครกล้าเล่าออกมา มีคนคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานของตัวเองเต็มที่ เขาตื่นเช้าทุกวัน พยายามปรับตัว เรียนรู้สิ่งใหม่ อดทนกับแรงกดดัน และทำในสิ่งที่คนรอบตัวบอกว่าสำคัญ แต่ทุกวันของเขากลับจบลงด้วยคำถามเดิมๆ ฉันทำดีพอหรือยัง ฉันมีคุณค่าหรือเปล่า ฉันทำทุกอย่างแบบนี้ไปเพื่ออะไร เขาคิดว่าการที่ยังไม่สำเร็จ แปลว่าเขาไม่มีความสามารถ เขาคิดว่าการเดินช้า แปลว่าเขาไม่เก่ง เขาคิดว่าการไม่โดดเด่น แปลว่าเขาไม่มีค่า จนวันหนึ่ง เขาได้รับข้อความง่ายๆจากเพื่อนสนิท ข้อความที่บอกว่า ฉันเห็นนะว่าคุณพยายาม และฉันภูมิใจในตัวคุณมาก่อนเพียงประโยคนั้นประโยคเดียว เปลี่ยนมุมมองของเขาไปทั้งหมด เพราะมันทำให้เขารู้ว่า การเห็นค่าตัวเอง ไม่จำเป็นต้องอาศัยผลลัพธ์ใหญ่โต แค่การมีชีวิตที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ก็มีคุณค่ามากพอแล้ว บางทีชีวิตคุณในตอนนี้ อาจกำลังรอเพียงเสียงหนึ่งเสียง เสียงที่บอกว่าคุณไม่ได้ไร้ค่า และคุณไม่จำเป็นต้องรีบพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ฉันอยากเป็นเสียงนั้นสำหรับคุณ เสียงที่อ่อนโยน แต่มันคงพอ ที่จะบอกคุณว่า คุณกำลังทำดีที่สุดแล้ว ในแบบที่คนอื่นอาจไม่เห็น แต่หัวใจของคุณรู้ดี ลองมองชีวิตตัวเองในมุมที่ต่างออกไป คุณจะพบว่า คุณได้ผ่านเรื่องที่คนอื่นไม่เห็น คุณได้สู้กับความคิดของตัวเองหลายครั้ง คุณได้รักษาความหวังเล็กๆเอาไว้ ทั้งที่บางวันความหวังนั้นแทบไม่เหลือ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก นี่คือพลังของคุณ พลังที่คนจำนวนมากอยากมีแต่ไม่มี คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาที่คุณปลอบใจคนอื่น คุณใจดีกับเขาแค่ไหน คุณพูดอย่างเข้าใจ ยังอ่อนโยน ยังไม่ตัดสิน แต่พอพูดกับตัวเอง น้ำเสียงกลับแข็ง คำพูดกลับรุนแรง ทั้งที่หัวใจคุณก็ต้องการความอ่อนโยนเหมือนกัน ฉันอยากชวนคุณลองใช้ความใจดีแบบนั้นกับตัวเอง ลองพูดกับตัวเองเหมือนที่คุณพูดกับคนที่คุณรัก ลองบอกตัวเองว่า คุณกำลังทำได้ดีแล้ว คุณเหนื่อยได้ คุณพักได้ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกวัน เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งกับใคร แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้หัวใจของตัวเองทีละนิด และการเรียนรู้นั้นต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความอ่อนโยน ไม่มีใครเติบโตจากความรีบร้อน แต่ทุกคนเติบโตจากความเข้าใจตัวเอง เหมือนกับเมล็ดดอกไม้ ที่ไม่มีวันรู้กำหนดว่าจะเบ่งบานเมื่อไหร่ แต่มันก็ยังพยายามชูใบขึ้นสู่แสงเสมอ แม้จะไม่เห็นความก้าวหน้าในทุกวัน ชีวิตคุณก็คล้ายกัน วันนี้อาจไม่เห็นอะไร แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณกำลังเติบโตอย่างเงียบๆ กำลังสั่งสมพลังบางอย่าง กำลังสร้างตัวเองในรูปแบบใหม่ ที่คุณเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะงดงามแค่ไหน และฉันอยากให้คุณยอมรับความจริงข้อหนึ่ง การที่คุณยังรู้สึกเจ็บ ยังรู้สึกอยากก้าวหน้า ยังรู้สึกอยากเป็นคนที่ดีขึ้น แปลว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ แปลว่าคุณยังมีหัวใจที่กล้าจะเติบโต แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุด คุณไม่ใช่คนอ่อนแอ คุณคือคนที่กล้ารับรู้ความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งเป็นความเข้มแข็งที่ลึกมาก จนหลายคนไม่สามารถทำได้ และถ้าคุณกำลังคิดว่า แล้วฉันต้องทำยังไง ถึงจะรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น คำตอบไม่ใช่การทำงานให้หนักกว่า ไม่ใช่การประสบความสำเร็จให้เร็วกว่า และไม่ใช่การทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ คำตอบอยู่ที่การยอมรับตัวเอง ในวันที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ เพราะคุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่ท้ายเส้นทาง มันอยู่ในทุกก้าวที่คุณเลือกเดิน คุณมีคุณค่า ไม่ใช่เพราะคุณทำได้ดี แต่เพราะคุณยังอยู่ ยังพยายาม ยังรักชีวิตตัวเองในแบบที่คุณทำได้ และในตอนที่ 3 ฉันจะพาคุณไปเห็นว่าการรักตัวเองในวันที่ไม่มีผลลัพธ์ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้งได้ยังไง ในตอนที่แล้ว เราคุยกันถึงความพยายามของคุณ ที่แม้จะไม่มีใครเห็น มันก็ยังเป็นพลังที่งดงามในตัวคุณเสมอ ตอนนี้ ฉันอยากชวนคุณมาดูอีกมุมหนึ่ง มุมที่ลึกกว่า มุมที่มักถูกกลบด้วยเสียงดังของโลกภายนอก เสียงที่บอกให้คุณต้องเก่งขึ้นทันที ต้องดีขึ้นทันที ต้องสำเร็จทันที จนหัวใจของคุณไม่มีที่ให้หายใจเลย บางทีความเจ็บปวดของคุณ ไม่ได้เกิดจากความช้า แต่เกิดจากความคาดหวังที่กดทับหัวใจ ความคาดหวังที่ไม่ได้มาจากคุณ แต่เป็นของคนอื่น ที่คุณพยายามแบกรับมาทั้งชีวิต ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เป็นคนที่อยากทำให้คนอื่นสบายใจ อยากให้คนอื่นภูมิใจ อยากเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง แต่คุณลืมถามหัวใจว่า ฉันอยากเป็นอะไรจริงๆกันแน่ ฉันอยากให้คุณลองตั้งคำถามหนึ่งข้อ คำถามที่อาจเปลี่ยนความรู้สึกของคุณได้ทันที ถ้าฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ฉันจะอยากเป็นคนแบบไหน เมื่อคุณถามคำนี้ คุณจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่าง ความจริงที่คุณละเลยมานาน ความจริงที่บอกว่า คุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจของคุณเองล้วนๆ และหัวใจของคุณ รู้ดีว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง รู้ดีว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน รู้ดีว่าคุณพยายามแค่ไหน แม้คนอื่นจะไม่รู้เลยก็ตาม หัวใจของคุณรู้เรื่องราวทุกอย่าง ที่คุณไม่เคยเล่าให้ใครฟัง รู้ช่วงเวลาที่คุณเกือบยอมแพ้ รู้ตอนที่คุณร้องไห้เงียบๆ รู้ความกลัวที่คุณซ่อนอยู่ รู้ความหวังที่คุณไม่กล้าบอกใคร และเพราะหัวใจรู้ทุกอย่าง หัวใจจึงเป็นคนเดียวที่รู้ความจริงว่า คุณมีคุณค่ามาตลอด ไม่ใช่ตอนที่คุณสำเร็จ แต่ตั้งแต่วันที่คุณเลือกจะไม่ยอมแพ้ คุณลองสังเกตไหมว่า ทุกครั้งที่ชีวิตยากขึ้น คุณไม่ได้หายไป คุณมาอยู่ตรงนี้เสมอ แม้ว่าจะเหนื่อย แม้ว่าจะท้อ แต่คุณยังเลือกเดินต่อ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าคุณค่า คุณค่าที่วัดไม่ได้ด้วยผลงาน แต่วัดได้ด้วยหัวใจที่ยังพยายามอยู่ตลอดเวลา ฉันอยากให้คุณเห็นภาพนี้ชัดขึ้น ลองนึกถึงนักวิ่งคนหนึ่ง ที่ซ้อมวิ่งทุกวัน แต่ไม่มีใครเห็น ทุกครั้งที่เขาเหงื่อท่วม ทุกครั้งที่เขาล้ม ทุกครั้งที่เขาหายใจหนัก ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม มีเพียงลมหายใจของตัวเอง ที่คอยบอกว่า ฉันยังอยากไปต่อ จนถึงวันที่เขาวิ่งเข้าเส้นชัยจริงๆ คนอื่นเห็นแค่ช่วงนาทีนั้น แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ความสำเร็จนั้นถูกสร้างขึ้นจากวันที่เหนื่อยที่สุด วันที่ไม่มีเสียงใครทั้งนั้น นอกจากหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ ชีวิตคุณก็คล้ายกับเรื่องนี้ คุณอาจยังไม่ถึงเส้นชัย คุณอาจยังไม่เห็นดอกไม้บาน แต่คุณกำลังซ้อมอยู่ทุกวัน ซ้อมที่จะเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีกว่าเมื่อวาน แม้ว่าวันนี้คุณจะยังไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยก็ตาม และคุณรู้ไหมว่า สิ่งที่คุณทำอยู่นี่ มันสำคัญกว่าที่คุณคิดมาก เพราะการเติบโตที่แท้จริง ไม่ใช่การเห็นผลลัพธ์ทันที แต่เป็นการที่หัวใจของคุณแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณยังเลือกเดินต่อ ในตอนนี้ ฉันอยากให้คุณลองคิดถึงสิ่งหนึ่ง คิดถึงช่วงเวลาที่คุณเคยผิดหวัง แต่คุณกลับใช้มันเป็นแรงผลักดัน แทนที่จะปล่อยให้มันทำลายคุณ คิดถึงวันที่คุณเคยรักใครลึกๆ แล้วโดนทิ้งไว้กลางทาง แต่คุณก็ยังเชื่อในการเริ่มต้นใหม่ คิดถึงวันที่คุณเคยล้มเหลว แต่คุณกลับลุกขึ้นมาเรียนรู้มากกว่าเดิม ช่วงเวลาเหล่านั้นคือหลักฐานว่า คุณมีพลังในตัวเองมากแค่ไหน พลังที่ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการสายตาใคร พลังที่เรียกว่า หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต และตอนนี้ฉันอยากให้คุณชื่นชมหัวใจของตัวเองบ้าง ใจที่ผ่านเรื่องหนักๆมา แต่ยังอ่อนโยน ใจที่ถูกทำร้าย แต่ยังอยากสร้างสิ่งดีๆ ใจที่เหนื่อยจนแทบล้ม แต่ยังเลือกเดินไปข้างหน้า นี่แหละ คือคุณค่าในแบบที่แท้จริง คุณค่าที่จะอยู่กับคุณ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าคนอื่นจะเห็นหรือไม่เห็น ไม่ว่าโลกจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่ตอนจบในตอนที่ 4 ฉันอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้ คุณไม่จำเป็นต้องมีผลลัพธ์ เพื่อพิสูจน์คุณค่า เพราะคุณค่าของคุณมีอยู่แล้ว ตั้งแต่วันที่คุณยังไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำ ตอนที่ 4 จะเป็นช่วงที่เราปิดบทสนทนานี้อย่างลึกที่สุด ฉันจะพาคุณไปที่มุมหนึ่งของหัวใจ มุมที่ทำให้คุณรู้ว่า คุณมีค่ามาตลอด แม้ในวันที่คุณไม่เห็นมันเลยก็ตาม ก่อนที่จะเข้าสรุปถึงแก่นคุณค่า ในหัวใจของมนุษย์ ฉันอยากให้คุณลองนั่งเงียบๆสักครู่ เพราะตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไป ในพื้นที่ลึกที่สุดของหัวใจคุณ พื้นที่ที่คุณอาจไม่เคยให้ใครเข้าไป พื้นที่ที่คุณยังไม่เคยแม้ แต่จะมองด้วยตัวเอง เพราะในทุกเรื่องราวของชีวิตคุณ มีความจริงหนึ่งข้อที่คุณมองข้ามมาตลอด ความจริงที่ว่า คุณมีคุณค่า ไม่ใช่เพราะคุณทำได้ดี แต่เพราะคุณยังอยู่ ยังหายใจ ยังเลือกที่จะมีชีวิตต่อไป แม้ในวันที่ใจคุณสั่นที่สุด ฉันอยากเริ่มจากคำถามหนึ่งข้อ คำถามที่คุณอาจไม่เคยถามตัวเอง ถ้าวันนี้คุณไม่ได้เหนื่อย คุณจะมองเห็นความงดงามของตัวเองชัดกว่านี้ไหม เพราะบางทีเหตุผลที่คุณไม่เห็นคุณค่า อาจไม่ใช่เพราะคุณไม่มี แต่เพราะคุณเหนื่อยจนตามองไม่เห็น คุณเหนื่อยกับการพยายาม คุณเหนื่อยกับความคาดหวัง คุณเหนื่อยกับการเปรียบเทียบ คุณเหนื่อยกับการพิสูจน์ตัวเอง จนลืมไปว่า หัวใจของคุณก็มีขีดจำกัดเหมือนกัน แต่ความน่าประหลาดใจคือ หัวใจที่เหนื่อยที่สุด มักเป็นหัวใจที่งดงามที่สุด เพราะมันผ่านการให้ ผ่านการรัก ผ่านการผิดหวัง ผ่านการเริ่มใหม่ จนมี layer ของความเป็นมนุษย์ ที่ลึกกว่าใครจะเข้าใจ คุณรู้ไหมว่า บางคนทั้งชีวิตไม่เคยรักอะไรจริงๆ ไม่เคยพยายามกับอะไรจริงๆ ไม่เคยเสียใจเพราะทุ่มเทจริงๆ แต่คุณไม่ใช่คนแบบนั้น คุณเป็นคนที่รู้จักความเจ็บปวดจากการพยายาม นั่นทำให้คุณเป็นมนุษย์ที่ลึก มนุษย์ที่สัมผัสความหมายของชีวิตได้มากกว่าคนที่ไม่เคยล้มเลย ฉันอยากให้คุณกลับไป ดูความเจ็บปวดของตัวเองอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพื่อจมอยู่ในมัน แต่เพื่อมองเห็นว่ามันคือเครื่องหมายของความกล้า ความกล้าที่จะรัก ความกล้าที่จะหวัง ความกล้าที่จะเลือกชีวิตที่ยาก แทนที่จะเลือกชีวิตที่ว่างเปล่าแต่สบาย เพราะคนที่ไม่มีคุณค่า ไม่รู้จักความเจ็บปวดแบบที่คุณรู้ ไม่รู้จักความหวังแบบที่คุณหวัง ไม่รู้จักความล้ม แล้วแบบที่ทำให้หัวใจเกือบแตก คุณเจ็บได้ลึก แปลว่าคุณรักได้ลึก และนั่นคือ คุณค่าที่คนจำนวนมากไม่มีวันเข้าถึง และฉันอยากให้คุณเห็นอีกความจริงหนึ่ง คุณไม่ได้เดินคนเดียว แม้ว่าบางช่วงของชีวิต คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวจนเหนื่อยแทบล้ม คุณไม่เคยเดินลำพังจริงๆ หัวใจของคุณอยู่กับคุณเสมอ หัวใจที่แข็งแรงแม้ในวันที่คุณคิดว่า มันพังหมดแล้ว หัวใจที่ยังเต้นเพื่อคุณ แม้คุณจะไม่รู้สึกภูมิใจกับตัวเองเลยในวันนั้น นี่แหละ คือพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิต หัวใจของคุณ หัวใจที่ยังอยู่เคียงข้างคุณ แม้ตอนที่คนอื่นหันหลังเดินจากไป ฉันอยากให้คุณลองวางมือทาบที่อกเบาๆ ไม่ต้องลึก ไม่ต้องนิ่ง แค่รู้ว่ามันยังเต้น การเต้นแต่ละครั้งกำลังบอกกับคุณว่า ฉันยังอยู่กับเธอ ฉันยังไม่เคยไปไหน ฉันยังเชื่อว่าเธอคู่ควรกับชีวิตที่งดงาม แม้เธอจะไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลยก็ตาม คุณอาจไม่รู้ แต่ในสายตาของใครบางคน คุณเป็นคนที่มีพลังอย่างเหลือเชื่อ คุณเป็นคนที่น่ารักแบบที่คุณไม่เคยรู้ตัว คุณเป็นคนที่มีความหมาย ในวันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเลือนรางที่สุด และในช่วงท้ายของบทสนทนานี้ ฉันอยากมอบความจริงที่ลึกที่สุดให้คุณ ความจริงที่ไม่ได้ปลอบ แต่เป็นความจริงที่มนุษย์ ทุกคนต้องการได้ยินสักครั้งในชีวิต คุณมีคุณค่า ตั้งแต่ก่อนคุณเริ่มทำสิ่งใด ก่อนที่ชีวิตจะให้รางวัลกับคุณ ก่อนที่ใครจะยอมรับคุณ ก่อนที่คุณจะสมหวัง คุณมีคุณค่า ตั้งแต่วันที่คุณยังมองตัวเองด้วย สายตาที่ไม่เข้าใจ คุณมีคุณค่า แม้ในวันที่คุณเจ็บจนพูดอะไรไม่ออก คุณมีคุณค่า แม้ในวันที่คุณล้ม คุณมีคุณค่า แม้ในวันที่คุณไม่เห็น อะไรเป็นรูปเป็นร่างเลย คุณมีคุณค่า เพราะหัวใจของคุณยังไม่หยุดหวัง ยังไม่หยุดรัก ยังไม่หยุดเชื่อ ว่ายังมีอะไรดีๆรออยู่ข้างหน้า นี่คือคุณ นี่คือหัวใจของคุณ นี่คือคุณค่าที่ไม่เคยหายไปแม้เสี้ยววินาที และสุดท้ายนี้ ฉันอยากพูดกับคุณอย่างตรงไปตรงมาว่า ฉันภูมิใจในตัวคุณ ภูมิใจในความพยายามที่คุณไม่เคยเห็นค่า ภูมิใจในความอ่อนโยนที่คุณให้คนอื่น ภูมิใจในหัวใจของคุณ ที่ยังคงเดินต่อ แม้จะต้องเดินในความมืดบ้างบางวัน อย่าลืมประโยคนี้นะ คุณมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแบบไหน ไม่ว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ คุณยังมีคุณค่า เพราะคุณเป็นคุณ และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น แชร์ต่อให้กับคนที่คุณรักหรือคน ที่อาจต้องการพลังใจในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามพื้นที่ใจ แห่งนี้ไว้ เพราะเราจะเติบโตและเยียวยาใจไปด้วยกัน